แล้วไอเดียที่พี่บอกว่ามันเติมเต็มถ้าเกิดเทียบกับสองล้านเดี๋ยวอีกสองล้านเดี๋ยวพูดนะแต่ไอตัวเนี้ยมันเติมเต็มในนิยามว่า
อ่า
portfolio ธุรกิจพี่อ่ะสามแบรนด์ยังไงพูดถึง
อ่า
AliS มันไปเติมตรงไหนครับ
อย่างธุรกิจอันอื่นอ่ะเราต้องเอาตัวเข้าไปแจมเข้าไปเฝ้า
ครับ
แต่อันเนี้ยถ้าเราสามารถทำให้มันดำเนินไปได้อ่ะมันคืออะไรที่เราไม่ต้องเฝ้าแล้วเราสามารถทำให้มันรันของตัวเองไปได้เลยคือเราไม่ได้มีหน้าร้านเราส่งอย่างเดียว
อืม ครับ อืม
อืม
ก็คือไปตอบโจทย์ Delivery ด้วยเพราะว่าอย่างร้านนี้เนี่ย
ใช่ อ่า
ที่ อาร์ ซี เอ เนี่ยบางคนถ้าไม่ได้มา
อ่า อ่า
ก็ก็อาจจะยากกว่าไอ้ตัวนี้
อ่ะร้านนี้คือร้านอ๋องทิพรสอ่ะมันมันมันยังไม่มีเมนูอะไรที่เป็นยำยำแซ่บๆอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้จะเป็นสายแบบเชงเชง
อ่ะ
อ่า
ก็คือ อ๋องทิพรสเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นที่เชียงใหม่ตอนนี้คือมาเปิดที่นี่แล้วอาร์
อืม ใช่ใช่ มาเปิดที่นี่แล้วครับผม
ซี เอ พี่ศิลาเล่าเล่าถึงเบื้องหลังเมนูหรือว่าลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยหน่อยว่ามันมันเป็นยังไงสำหรับบางคนที่อาจจะไม่เคยมา
เมนูร้านอ๋องอ่า
ใช่
ที่เด็ดเลยคือลูกชิ้นหัวนม อ่าลูกชิ้นปลากายหัวนมเลย
อันนี้อันนี้เขาเรียกกันอย่างนั้นหรือพี่เรียก
อืม เขาเรียก เขาเรียกเขาเรียกกันมาแบบพี่
ไม่ใช่พี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เคยได้ยินเคยได้ยินครั้งแรกก็นั่นแหละลูกชิ้นหัวนมอ่า
เอ็ดยิน อ่า
ตอนแรกตอนแรกจะเราจะเรียกแล้วแบบเหมือนแบบเราไปล่าล่าล้วงผู้หญิงหรือเปล่าเงี้ยแต่ผู้หญิงเขาก็เรียกเหมือนกัน
อ่า อ่า
อ่าเราเลยอ่ะโอเคก็เรียกตามเขาแต่แต่คือทุกคนก็เรียกงี้มาอยู่แล้วอ่าก็มีลูกชิ้นปลากายหัวนมใช่ไหม
ครับ ครับ
มีซุปกระดูก
ครับ
อันเนี้ยที่เป็นตัวชูโรงของที่ อ๋อง
The best แต่ว่ามันมีของโปรดผมคือติ่มซำ
อืม อ่า
ติ่มซำนี่คือต้องสั่ง
ครับผม
และน้ำจิ้มนี่คือแบบ the best เลย
แต่ติ่มซำของเราจะไม่ไม่ได้เหมือนที่เชียงใหม่ไง
ครับ
อืมคือ คือเราเราอันนี้ก็เป็นเป็นน้องชายน้องแฟนเขาคือเป็นคนที่แบบ
ครับ
ชอบคิดชอบทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วคือเขาเหมือนเขาทำอ่ะพี่เดี๋ยวเราจะขายติ่มซำด้วย
ครับ ครับ
ก็บอกอ่ะไหนลองทำมาชิมซิเนี่ยพอกินคำแรกเสร็จแบบ เข้าใจคำว่าแสงออกปากตอนนั้นเลยอ่ะคือแบบโหอร่อยอร่อย
อ่า เดี๋ยวพอพูดถึงติ่มซำนอกเรื่องก่อนพี่ศิลาเคยเล่าว่ามีคนเคยเอามาขายติ่มซำ
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็อะไรนะให้เขาชิมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่
<laughs> คือติ่มซำอ่ะต้องต้องบอกว่าเราเราภูมิใจมากมันเรารู้สึกมันอร่อยมากติ่มซำข้อดีของอ๋องอ่ะคือ
อืม
เป็นกุ้งล้วน
ครับ
อืมกุ้งเด้งๆแล้วคือแบบเวลาเรากัดกินมันแบบมันจะกรึบมันจะแบบดีมากอะนึกออกใช่ไหม
ครับ
และ เขาก็มีคนเข้ามาเสนอว่าแบบเออเห็นทำติ่มซำอยากลองลด
ครับ
cost ไหมอยากอะไรไหมอย่างเงี้ย
ครับ
อืมเขาก็เอานั้นตัวนั้นตัวที่เป็น freeze มามาเสนอ
ครับ
พอเสนอเสร็จอะเราก็แบบอ่ะไหนลองดูเผื่อว่ามันเขาเขาส่งร้านดังใช่ไหมมันมันอาจจะอร่อยอร่อยกว่าเราถ้าอย่างนั้นอะเราก็ไม่ต้องเหนื่อยเราก็ไม่ต้องทำก็ได้เพราะเพราะไอ้ที่เราทำอยู่อะคือเราต้องตื่นมาทำทุกวันไง
ครับ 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 ครับ
อืม พออุ่นกินเสร็จก็คือแบบมองหน้ากันกับน้องคือแบบ เราเราควรจะตอบน้องเขาว่ายังไงดีวะอะไรเงี้ยคือคือแบบคือแบบถ้าจะไปบอกของเขาไม่อร่อยอ่ะคือมันเสียมารยาทเพราะเพราะคือมันมันก็คือ
<laughs> อ่าฮะ ครับ
มันคือของซื้อของขายของเขาคือธุรกิจของเขาอ่ะอืมเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวทำติ่มซำให้ให้ชิมแล้วกันเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เออพอชิมเสร็จแล้วน้องเขาเข้าใจอ๋อคนละทางกัน
เออ
อืม
<laughs> แล้วเขาเขามีชมด้วยนี่เขาบอกว่านี่คือติ่มซำของจริงอ่ะใช่ไหม
ใช่ อร่อย อร่อยอร่อย